ามพี่น้องครีเอเตอร์ ทุกท่านนะคะหลาย ใส่เพราะว่าต้นลงใช่พี่น้องหมากเต็มเลยกินหมากมันก็ได้ได้พี่น้องแต่ว่ากัดกินก็ได้มะขามเลย บัลจะมีอาการบัลบัล ภาพยนตร์มันแซ่บเลย กินภาพยนตร์พี่น้อง แต่ว่ากสิบ่สู่ป่นปลา น้ำพริกปลาทู หาไม้มาสอยอยู่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ที่รับชม ขอบคุณหลายๆเอเอเอ พูดแล้ว ลงตัดชุดทิมไว้ ว่าสิใส่ให้สมมันเลยบ่คือผักสะเดาขมของเฮาธรรมดาพี่น้องเอ้ย แต่ผู้มักก็สิกินเพราะเป็นผักซื่อนี่ละว่าแต่ว่ายายจราศีนี่ กินขมขม แห้งแล้วมั้งนี่ จับจับเบิ่งกันนะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อยากกินก็มาเด้อจ้าเด้อบ้าน ยายจรัสศรีนี่ละ อยู่ทุ่งนาบ้านนานี่แหละบ้านนาทุ่งนานี่แหละค่ะแห้งแล้วมั้งนี่ จับจับเบิ่งกันนะพี่น้อง ต้นชูค่ะ ต้นหยัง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  จำบ่ได้พี่น้อง ความจำเสื่อมแต่ใดบุ อืม เอามีกระดุกกระดิกเลย พ่อเอาแล้วพ่อมาเอาเพื่อนเลยต้น โอ้อันยังเนาะมาฟันเอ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  พูดแล้ว ลงตัดชุดทิมไว้ ว่าสิใส่ให้สมคิดหาบ่พอหาเห็นตั้งแต่ยอดผักสะเดาแท้เนาะ ก็ยัง ปากอันน้ำบกลงบกลงแห้งลงแห้งลง แต่ว่ามัน ปากคือเงียบแต่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้อยากกินก็มาเด้อจ้าเด้อบ้าน ยายจรัสศรีนี่ละ อยู่ทุ่งนาบ้านนานี่แหละบ้านนาทุ่งนานี่แหละค่ะ อืม เอามีกระดุกกระดิกเลย พ่อเอาแล้วพ่อมาเอาเพื่อนเลยต้น โอ้อันยังเนาะมาฟันไปนะคะ พูดแล้วเพิ่น ยางเลาะทงละพี่น้อง เอานะเอาเรื่อยเนาะ อันดูต้น อ่า อันยังกันล่ะ ต้นยุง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 ต้นยังวะป่าหนาวมันบ่ติ่งเหรอ มันเลยบ่คือผักสะเดาขมของเฮาธรรมดาพี่น้องเอ้ย แต่ผู้มักก็สิกินเพราะเป็นผักซื่อนี่ละว่าแต่ว่ายายจราศีนี่ กินขมขมพี่น้อง ถ้าใครกินสะเดาหวานนี่เอ้ยสะเดาขมนี่เป็นยา ทั้งความดันเบาหวานอะไรไม่เกิดขึ้น อืม เอามีกระดุกกระดิกเลย พ่อเอาแล้วพ่อมาเอาเพื่อนเลยตัวนี้ โอ้อันยังน้องมาฟัน ผู้ใดอยากได้อยากกินก็มาเด้อจ้าเด้อบ้าน ยายจรัสศรีนี่ละ อยู่ทุ่งนาบ้านนานี่แหละบ้านนาทุ่งนานี่แหละค่ะ หาไม้มาสอยอยู่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ที่รับชม ขอบคุณหลายแห่งละมั้งนี่ จับจับเบิ่งกันนะพี่น้อง สมองเลอะเลือนแล้วนะ ต้นยูคาก็จำไม่ได้พ้นพี่น้องต้นกระสะเดา หลายพี่น้องมามา มาหลาย เอาเลยเนาะ อันดูต้น อ่า ยังกันล่ะ ต้นยุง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 ต้นยังวะ พะยุง กับยูคาลิปตัสอยู่ที่เถียงนาน้อย แล้วก็ต้น รงมันเลยบ่คือผักสะเดาขมของเฮาธรรมดาพี่น้องเอ้ย แต่ผู้มักก็สิกินเพราะเป็นผักซื่อนี่แหละว่าแต่ว่ายายจรัสศรีนี่ กินขมขมหวัง งานกินดองก็เลยพังเจ้าบ่าวหายทลายสิน ป่าหนาวมันบ่ติงเหรอ โอ้กับ สะเดาขมๆนี่อร่อย ก้อยสิ้น ก็กินกับสะเดานี่ก็อร่อย สะเดากำลังเป็นดอกหลายเยอะ ฟืนตัวนี้ก็ไปตะมาตัดเอาเถอะนะ หน้าป่าขึ้นเล่าแล้วเป็นสิละ เขาขึ้นหน้าป่าขึ้นเล่า ผักกระเดาเริ่มสิโปยนะคะ โอ้แล้วเพิ่น ยังเลาะทงแล้วพี่น้อง เอานะ สมองเลอะเลือนแล้วนะ ต้นยูคาก็จำไม่ได้พ้นพี่น้องต้นกระสะเดา หลายพี่น้องมามา มาคือพี่น้อง ถ้าใครกินสะเดาหวานนี่เอ้ยสะเดาขมนี่เป็นยา ทั้งความดันเบาหวานอะไรไม่เกิดขึ้น เอาเลยเนาะ อันดูต้น อ่า ยังกันล่ะ ต้นยุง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 ต้นยังวะ ภาพยนตร์มันแซ่บเลย กินภาพยนตร์พี่น้อง แต่ว่ากสิบ่สู่ป่นปลา น้ำพริกปลาทูดีได้พี่น้องคนให้มีความคิดอยู่ กินผักกระเดาขมนี่ ซื้อยามใดบ่มีขมมีแต่เป็นฝาดฝาดกับจืดจืด ห้าหนาวห้าหนาวพุ่นดอกเยอะแล้ว อย่าไปกินแต่สะเดาหวานมันบ่เป็นยาตัวใส่เพราะว่าต้นลงใช่พี่น้องหมากเต็มเลยกินหมากมันก็ได้ได้พี่น้องแต่ว่ากัดกินก็ได้มะขามเลย บัลจะมีอาการบัลบัลแห้งแล้วมั้งนี่ จับจับเบิ่งกันนะพี่น้อง หาไม้มาสอยอยู่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ที่รับชม ขอบคุณหลายเลย ปากน้ำบกลงบกลงแห้งลงแห้งลง แต่ว่ามัน ปากคือเงียบแต่พี่น้องโอ้กับ สะเดาขมๆนี่อร่อย ก้อยสิ้น ก็กินกับสะเดานี่ก็อร่อยคิดหาบ่พอหาเห็นตั้งแต่ยอดผักสะเดาแท้เนาะ ก็ ใส่ก้อยสิ้นจักหน่อยบ่เข้าทาว่าพี่น้องบ่มาหิวข้าวว่ะ กินกับสมกับหนัง หนังก็ เรื่อยเนาะ อันดูต้น อ่า ยังกันล่ะ ต้นยุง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 ต้นยังวะ สะเดากำลังเป็นดอกหลายเยอะ ฟื้นตัวนี้ขึ้นไปแต่มาตัดเอาเถอะนะ เอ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  พูดแล้ว ลงตัดชุดทิมไว้ ว่าสิใส่ให้สม โอ้เตยพอได้สัมพี่น้องเอ้ยเพลงตั้งแต่เป็นสาวซ้ำน้อยเพิ่นเว้ย เตยวางไหนเนาะ เรื่อยเนาะ อันดูต้น อ่า ยังกันล่ะ ต้นยุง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 ต้นยังวะ พะยุง กับยูคาลิปตัสอยู่ที่เถียงนาน้อย แล้วก็ต้น รง จ้าสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผู้ติดตามพี่น้องครีเอเตอร์ ทุกท่านนะคะ อ้ายมีจุดประสงค์ ว่าสิมาแต่งน้องไปขาดของอยู่บ่อนใดคิดหาบ่พอหาเห็นตั้งแต่ยอดผักสะเดาแท้เนาะ ก็คิดหาบ่พอหาเห็นตั้งแต่ยอดผักสะเดาแท้เนาะ ก็ย่าป่าขึ้นเล่าแล้วเป็นสิละ เขาขึ้นนา ปลาขึ้นเล่า ผักกระเดาเริ่มสิโปยอดประดู่แล้วก็ยอด อ่า อ่าอีกแล้ว ก็ยอดอะไรนะ ยุงยุงพะยุงหวัง งานกินดองก็เลยพังเจ้าบ่าวหายทลายสิน ภาพยนตร์ไม่แซ่บเลย กินภาพยนตร์พี่น้อง แต่ว่ากสิบ่สู่ป่นปลา น้ำพริกปลาทูแห้งแล้วมั้งนี่ จับจับเบิ่งกันนะพี่น้อง ไปนะคะ พูดแล้วเพิ่น ย่างเลาะทงแล้วพี่น้อง เอานะ อ้ายมีจุดประสงค์ ว่าสิมาแต่งน้องไปขาดของอยู่บ่อนใด ต้นชูค่ะ ต้นหยัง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  จำบ่ได้พี่น้อง ความจำเสื่อมแต่ใดบุ หาไม้มาสอยอยู่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ที่รับชม ขอบคุณหลายๆ ปากน้ำบกลงบกลงแห้งลงแห้งลง แต่ว่ามัน